สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับช่องของครูฟ้า Channel นะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้เรียนกันไปในเรื่องของหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 คำสั่งควบคุมแบบวนรอบการทำงานนะคะ ทีนี้คำสั่งควบคุมแบบวนรอบการทำงานเนี่ยเราจะเรียกสั้นๆว่าคำสั่งทำซ้ำหรือเรียกว่า loop นั่นเองนะคะ มันมีทั้งหมด 3 ตัวหลักๆด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ 1. คำสั่ง while 2. คำสั่ง do while 3. คำสั่ง for ทีนี้ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนกันไปในหัวข้อที่ 6.1 ก็คือคำสั่ง while ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะครูจะขึ้นเรื่องใหม่ ก็คือคำสั่ง do while นั่นเอง while กับ do while มีความคล้ายคลึงกันค่ะ แต่จะมีความแตกต่างกันนะคะ ตรงที่ถ้าเป็น while จะมีการนำค่ามาทำการตรวจสอบเงื่อนไขก่อน ถ้าตรวจสอบแล้วพบว่าเงื่อนไขเป็นจริง เขาจะลงมาทำตามคำสั่งนะคะ จากนั้นก็ตรวจใหม่อีกหนึ่งรอบ ถ้าจริงก็ไปทำตามคำสั่งใหม่ แล้วก็ตรวจใหม่แบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ถ้าเป็นในลักษณะของ do while do while การทำงานของเขานะคะ เขาจะมีการทำตามคำสั่งก่อนนะคะ ครั้งแรกเขาไม่สนใจนะคะ ว่าเงื่อนไขจะจริงหรือเท็จ เขาทำตามคำสั่งก่อนเลยนะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงจะมาตรวจ เอ๊ะ ตรวจสอบเงื่อนไขแล้ว ถ้าพบว่าเงื่อนไขเป็นจริง เขาก็จะทำการวนขึ้นไป แล้วทำใหม่ แต่ถ้าเงื่อนไขไม่จริง เขาก็จะออกจาก loop นั่นเองนะคะ คอนเซปต์ของ do while นะคะ ก็คือนำค่ามาทำตามคำสั่งก่อน ทำตามคำสั่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปตรวจสอบเงื่อนไข ถ้าเงื่อนไขจริง วนไปทำใหม่ แล้วก็ตรวจใหม่ ถ้าจริงก็วนไปทำใหม่ แล้วก็มาตรวจใหม่นะคะ แต่ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จก็คือออกจาก loop นะอ่ะเรามาดูกันนะคะคำสั่ง do while เป็นคำสั่งควบคุมแบบวนซ้ำนะคะ โดยการทำงานของคำสั่งนั้นจะทำนะคะจะทำตามคำสั่งของ do ก่อน 1 ครั้งนะคะ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถึงจะนำมาตรวจสอบเงื่อนไขการทำซ้ำ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงก็จะให้วนกลับขึ้นไปทำตามคำสั่งของ do ใหม่ แบบนี้ไปเรื่อยๆ do while ยังคงเหมือนกับ for อ่ะ do while ยังคงเหมือนกับ while นะคะ ก็คือมีตัวนับรอบเป็นตัวควบคุมการทำซ้ำเหมือนกัน และมีตัวองค์ประกอบของตัวนับรอบ 3 องค์ประกอบด้วยกัน ก็คือ 1. Start ก็คือการกำหนดค่าเริ่มต้นตัวนับรอบ Step ก็คือการเปลี่ยนแปลงค่าตัวนับรอบ Stop ก็คือการหยุดรอบนะคะ เหมือนกับ while นั่นเองนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูความแตกต่างระหว่าง while กับ do while ในลักษณะเวลาเราเขียน flowchart นะคะ flowchart เนี่ยสังเกตว่า while เนี่ยเขาจะมาตรวจสอบเงื่อนไขก่อน ส่วน do while เขาจะมาทำตามคำสั่งก่อนนะคะ ถ้า while เนี่ยเมื่อเขาตรวจสอบแล้วเงื่อนไขจริงเขาก็จะลงมาทำตามคำสั่ง แล้วก็วนขึ้นไปตรวจใหม่ จริงก็ลงมาทำตามคำสั่ง แล้วก็วนขึ้นไปตรวจใหม่ แบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆ จนกว่าเงื่อนไขเป็นเท็จนะคะ เงื่อนไขเป็นเท็จก็ออก แต่ถ้าเป็น do while ทำตามคำสั่งก่อนทำเสร็จปุ๊บตรวจ ถ้าเงื่อนไขจริง วนขึ้นไปทำอีกหนึ่งรอบ ตรวจใหม่ จริงก็วนขึ้นไปทำอีกหนึ่งรอบ แต่ถ้าเท็จปุ๊บ ก็หลุดออกจากลูปนะคะคำสั่ง do while เนี่ยอย่างน้อยๆต้องทำตามคำสั่ง 1 ครั้งเสมอ ก็คือครั้งแรก ครั้งที่มันยังไม่ได้ตรวจเลยนะคะ อย่างน้อยๆจะต้องมีการทำคำสั่งก่อน 1 ครั้งเสมอ มาดู syntax หรือรูปแบบของคำสั่ง do while นะคะ syntax หรือรูปแบบของคำสั่ง do while นะคะลำดับแรกก็คือค่าเริ่มต้นตัวนับรอบนะคะ ในที่นี้คุณครูกำหนดค่าเริ่มต้นตัวนับรอบก็คือ n เท่ากับ 0 n เป็นตัวนับรอบ โดยกำหนดให้ n มีค่าเป็น 0 ต่อมาคำสั่ง do นะคะ เปิดด้วย do ตามด้วยปีกกาเปิดคำสั่ง และปีกกาปิดคำสั่งแบบนี้คำสั่งที่อยู่ภายในปีกกาเปิดและปีกกาปิดของ do เราถือว่าเป็นคำสั่งของ do โอเคค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างนะคะ เราบอกว่าเรากำหนดค่าตัวแปร n ให้เป็นตัวนับรอบ โดย n มีค่าเริ่มต้นที่ 0 จากนั้นนะคะ เขาบอกว่า do นะคะคำสั่งของ do บอกว่าให้ปริ้นดอกจันออกมานะคะ เราก็ทำการปริ้นดอกจันดอกที่ 1 ออกมา จากนั้นบอกว่าไปปรับค่าตัวนับรอบ หรือตัว step n บวกบวกคือลดรูปสมการมาจาก n เท่ากับ n บวก1 n ก็เลยมีค่าเป็น 1 1 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 จริงไหมคะ 1 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 จริง จริงก็วนขึ้นไปแสดงดอกจันอีก 1 ดอกนะคะ จากนั้นก็เพิ่ม n อีก 1 n กลายเป็น 2 2 น้อยกว่า 10ไหมคะ 2 น้อยกว่า 10 จริงก็วนขึ้นไปแสดงดอกจันอีก 1 ดอกนะคะ เพิ่ม n n เป็น 3 3 น้อยกว่า 10 ก็แสดงดอกจันอีก 1 ดอกนะคะ จนเพิ่ม n เป็น 10 นะคะ 10 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 นะคะ ก็แสดงดอกจันดอกที่ 10 ออกมา เพิ่ม n อีก 1 n กลายเป็น 11 11 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 จริงไหมคะ ไม่จริงนะคะ ไม่จริงก็ออกจากลูป มาดูตัวอย่างที่ 2 นะคะ ตัวอย่างที่ 2 เนี่ย ครูบอกว่าครูกำหนดนะคะ ตัวแปร digit เนี่ยให้เป็นตัวนับรอบ โดย digit เนี่ย start ที่ 0 นะคะ และ digit stop ที่น้อยกว่า 9 digit step ก็คือเพิ่มทีละ 1 ลำดับแรกเลยนะคะ ให้ทำตามคำสั่งของ do ก่อน do เขาบอกว่าให้แสดงค่าของตัวแปร digit ออกมานะคะ ค่าแรกของตัวแปร digit ก็คือเลข 0 จากนั้นเพิ่ม digit ไป 1 digit กลายเป็น 1 1 น้อยกว่า 9 จริงไหมคะ 1 น้อยกว่า 9 จริงก็วนขึ้นไป แสดง digit ใหม่ก็คือแสดงเลข 1 เพิ่ม digit 1 digit กลายเป็น 2 2 กลายน้อยกว่า 9 ไหมคะ น้อยกว่าก็แสดง 3 เพิ่ม digit 1 digit กลายเป็น 3 3 น้อยกว่า 9 ไหมคะ น้อยกว่า 9 จริงก็แสดงเลข 3 นะคะ จากนั้นก็เพิ่มจนกว่า digit จะมีค่าเป็น 9 นะ digit มีค่าเป็น 9 จริงไหมคะ จริง ก็แสดงเลข 9 แล้วก็เพิ่ม digit 1 digit มีค่าเป็น 10 10 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 9 จริงไหมคะ ไม่จริง นั่นหมายความว่าเงื่อนไขก็กลายเป็นเท็จ เท็จก็ออกจาก loop นะคะ เมื่อออกจาก loop แล้วถ้าไม่ได้มีโปรแกรมอื่นนะคะ ไม่ได้มีคำสั่งอื่นของโปรแกรมก็คือจบโปรแกรมได้เลย ฝั่งนี้นะคะจะเป็น flowchart นะคะ ครูทำตัวอย่างไว้ให้แล้วนะคะอ่ะมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างของคำสั่ง do while นะคำสั่ง do while อ่ะส่วนใหญ่เราจะใช้กับโจทย์ที่มีลักษณะนะคะ ว่าจะต้องทำอย่างน้อยๆ1ครั้งนะคะ เช่นอะไร เช่นการล็อกอิน Facebook หรือล็อกอินอีเมล การที่เราจะล็อกอิน Facebook หรือเราล็อกอินอีเมล อย่างน้อยๆเราจะต้องมีการป้อนรหัสเข้าไปก่อน 1 รหัส เพื่อที่เราจะรู้ว่า เอ๊ะ รหัสที่เราป้อนนั้นมันตรงกับรหัสที่เราเคยตั้งค่าหรือเซตไว้ที่แรกไหมนะคะ ตัวอย่างอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นตัวอย่างของการป้อนรหัส ครูบอกว่าครูประกาศตัวแปร 2 ตัว ชื่อว่า password แล้วก็ชื่อว่า setting โดยครูกำหนดตัวแปร setting เนี่ย เป็นรหัสที่ครูกำหนดไว้ ก็คือ 1 2 3 4 5 นะคะ ต่อมาครูบอกว่า do คำสั่งของ do เปิดเลยค่ะ จากนั้นเขาบอกให้ทำอะไรคะ print นะคะ ข้อความ please enter the password ให้แสดงข้อความนี้ขึ้นมาเพื่อให้เหมือนกับผู้ใช้รู้ว่าเขาควรจะป้อน password ลงไปนะคะ จากนั้นก็บอกว่า scanf รับอะไรคะ %d จำนวนเต็มไปเก็บไว้ที่ตัวแปร password จำนวนเต็มที่เรารับเข้ามาจะถูกส่งไปเก็บไว้ที่ตัวแปร password ก็คือเราได้ทายเราได้กด password ลงไปแล้วแหละนะคะ จากนั้นก็บอกว่าเอามาตรวจสอบว่าค่า password ที่เราได้ทำการ input เข้ามานั้น มันไม่เท่ากับค่าที่เราได้กำหนดไว้หรือค่า setting ที่เราได้กำหนดไว้จริงหรือไม่ ถ้าไม่เท่าจริงก็คือวนให้ไปป้อนรหัสใหม่ ป้อนรหัสใหม่ปุ๊บ ตรวจอีกเท่ากันไหมคะ ไม่เท่าจริงก็วนขึ้นไปป้อนรหัสใหม่ ตรวจสอบอีกเท่ากันไหมเอ่ย ไม่เท่าก็วนใหม่จนกว่ารหัสเนี่ยมันตรงกันนะคะ เพราะฉะนั้นรหัสมันตรงกันแล้วเงื่อนไขตรงนี้ก็กลายเป็นเท็จ เท็จก็ออกจาก loop เมื่อออกจาก loop แล้วเราเจอคำสั่งที่บอกว่าให้แสดงข้อความว่าทำการล็อกอินสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยอะค่ะ ทีนี้นักเรียนสังเกตนิดหนึ่งว่าคำสั่งตัวเงื่อนไขของ while เรามี semicolon ปิดท้ายด้วยทำไมเงื่อนไขของ while เราจึงมี semicolon ปิดท้าย เพราะว่า semicolon แปลว่าสิ้นสุดคำสั่ง เราเริ่มต้นคำสั่งที่คำว่า do แล้วเราสิ้นสุดคำสั่งที่เงื่อนไขของ while นะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ ถ้าเป็น do while เราจะมี semicolon ปิดท้ายเงื่อนไข ตัวนี้เป็นตัวอย่าง flowchart นะคะ สังเกตว่ากำหนด setting ปุ๊บ ให้รับค่า password เข้ามา จากนั้นเอาไปตรวจสอบ ไม่เท่ากับ setting จริงไหมก็วนขึ้นไปแบบนี้เรื่อยๆ จนกว่าเงื่อนไขตรงนี้เป็นเท็จก็คือออก แล้วก็แสดงข้อความว่าล็อกอินสำเร็จ ทีนี้นักเรียนมาดูโจทย์นะคะ อีกหนึ่งโจทย์นะคะ โดยโจทย์นี้ครูแบ่งวิธีทำเป็น 2 วิธีด้วยกันนะคะ ก็คือวิธีแรกวิธีที่ทำด้วย while กับวิธีที่ 2 ที่ทำด้วย do while นะคะ วิธีแรกมาดูก่อน วิธีแรกครูบอกว่าให้ทำการนะคะ แสดงข้อเขียนคำสั่ง printf เพื่อแสดงข้อความ enter 0 to stop แล้วก็คำสั่ง scanf เพื่อรับค่าตัวแปรมาเก็บไว้ยังตัว input ตัวแปร input โจทย์ข้อนี้มีอยู่ว่าให้ทำการรับจำนวนเต็มมา1จำนวน แล้วตรวจสอบว่ามีค่าเป็น0ไหม ถ้าไม่ได้มีค่าเป็น0จริง ก็ให้วนรับเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกว่าค่าที่รับเข้ามานั้นมีค่าเป็น0ถึงจะหยุดรับ โจทย์ข้อนี้ start step stop คืออะไร start ก็คือ การที่เรารับค่า input เข้ามาเนี่ยแหละค่ะ เรา start จากค่าที่เรา input ตัว stop ก็คือไม่เท่ากับ0ตัว step ก็คือการรับค่าเข้ามาใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงค่าตัวนับรอบ เพราะในที่นี้ตัวนับรอบคือตัวที่เราทำการ input ค่าเข้ามานะคะ while บอกว่าเมื่อทำการรับค่าจำนวนเต็มมาเก็บไว้ยัง input แล้ว ให้เอาจำนวนเต็มนั้นไปตรวจสอบว่า input ไม่เท่ากับ0จริงไหม ถ้า input ไม่เท่ากับ0จริง ให้ลงมาทำตามคำสั่งของ while while บอกว่าให้แสดงข้อความว่า enter 0 to stop แล้วให้รับจำนวนเต็มมาเก็บไว้ยังตัวแปร input ใหม่ นักเรียนสังเกตว่าคำสั่งตรงนี้เราทำทั้งหมดกี่ครั้งคะ เราเขียน2ครั้งเลยนะคะ ครั้งที่1 อันนี้ครั้งที่1 อันนี้ครั้งที่2 ทำไมเราต้องเขียนถึง2ครั้ง เพราะคำสั่งมันก็เหมือนกัน สาเหตุที่คำสั่งมันเหมือนกันแล้วเราต้องเขียนถึง2ครั้ง เพราะว่าถ้าเราไม่เขียนครั้งที่1 โปรแกรมมาถึงตรงนี้โปรแกรมจะรู้ไหมคะว่า input เป็นเท่าไหร่ แล้วมันไม่เท่ากับ0จริงหรือไม่ โปรแกรมจะไม่รู้ ดังนั้นแล้วเราจึงจำเป็นจะต้องเขียนบรรทัดนี้เพื่อให้รับค่าแรกเข้ามาเก็บไว้ยังตัวแปร input ก่อน เอ๊ะ แล้วเราไม่มีตรงนี้ได้ไหม เราไม่มีคำสั่งที่ 2 ได้ไหม ถ้าเราไม่มีคำสั่งที่ 2 ถ้าเงื่อนไขตรงนี้มันเป็นจริงนะคะ มันจะไม่มีการรับค่า input เข้ามาใหม่เลยนะคะ ถ้าตรงนี้จริง เขาลงมาทำในนี้ เขาก็จะไม่รับค่า input ค่าที่ 2 ค่าที่ 3 ค่าที่ 4 ค่าที่ 5 ค่าที่ 6 เข้ามาใหม่นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของ while มาดู do while บ้าง ครูบอกว่า int input ให้ input เป็นตัวแปรนับรอบนะคะ do ทำเลยทำอะไร ให้โชว์ข้อความว่า enter number 0 to stop แล้วก็ให้รับจำนวนเต็มมาเก็บไว้ยังตัวแปร input จากนั้นลงมาตรวจสอบว่านะคะ input ไม่เท่ากับ0ไหมนะคะเราได้ค่าแรกจากรอบแรก ค่าที่ 1 จากรอบแรก เอามาตรวจสอบว่าไม่เท่ากับ0จริงไหม จริง ก็บอกว่าให้วนขึ้นไปรับค่าที่ 2 เข้ามา ไม่เท่ากับ0จริงไหม จริง ก็วนขึ้นไปรับค่าที่ 3 ค่าที่ 4 ค่าที่ 5 เข้ามา จนกว่ารับเข้ามาแล้วมันมีค่าเป็นเท็จก็คือมันมีค่าเป็น0นั่นแหละ เมื่อค่า input มีค่าเป็น0เงื่อนไขก็เป็นเท็จเท็จก็บอกว่าให้ออกจาก loop นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ครูแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่าง while กับ do while ในลักษณะโจทย์ที่เป็นข้อเดียวกัน แต่เวลาเขียนเนี่ยสังเกตว่า do while เนี่ยเขาจะเขียนสั้นกว่านะคะ ถ้าเป็น do while เขาจะนิยมใช้กับโจทย์ที่อย่างน้อยๆต้องทำตามคำสั่ง 1 ครั้ง โจทย์ข้อนี้ก็เช่นเดียวกัน อย่างน้อยๆต้องมีการรับ input ค่าแรกเข้ามาก่อน ถ้านักเรียนไม่ทำการรับ input ค่าแรกเข้ามานะคะ เขาจะไม่มีค่าอะไรมาตรวจสอบเงื่อนไข ว่ามันไม่เท่ากับ0ไหม ในรอบแรกนะคะ โอเค เรามาดูโจทย์นะคะ โจทย์ของเราเป็นโจทย์ของคำสั่ง do while โจทย์ของเราง่ายๆเลย ให้นักเรียนเขียนโปรแกรมทายตัวเลขนะคะ โดยให้รับค่า target และค่า guess เข้ามา นักเรียนดูนะ ค่า target และค่า guess เข้ามาเนี่ย ครูถามว่าให้รับ target และ guess เข้ามา และตรวจสอบว่าทั้งสองค่านั้นมีค่าตรงกันหรือไม่ ถ้าไม่ตรงกันให้รับ guess เข้ามาใหม่ แล้วทายต่อว่าตรงกันไหม ถ้าไม่ตรงกันอีกก็ให้รับ guess เข้ามาใหม่ เรื่อยๆเรื่อยๆ จนกว่าค่า guess ที่รับเข้ามาใหม่นั้นมันจะตรงกับค่า target ถึงหยุดรับ เมื่อหยุดรับแล้วให้แสดงข้อความว่า correct นะคะ และบอกด้วยว่าพายไปทั้งหมดกี่ครั้ง เรามาวิเคราะห์โจทย์ก่อน โจทย์ข้อเนี้ย input output process input คืออะไร input คือรับค่า target และค่า guess เข้ามา ถูกไหมคะ input คือต้องรับค่า target และค่า guess เข้ามานะคะ เราก็ต้องมาแบ่งย่อยอีกว่า แล้ว target เนี่ย รับเข้ามากี่ครั้ง guess รับเข้ามากี่ครั้งนะ target เรารู้ไหมคะว่าเราเข้ามากี่ครั้ง target เนี่ย เรารับแค่ครั้งเดียว target เรารับแค่1ครั้ง รับ1ครั้ง ทีนี้ target เนี่ยรับก่อนเข้า loop หรือรับก่อนหลัง target เนี่ยรับก่อนเข้า loop หรือว่ารับหลังออกจาก loop ก็ต้องรับก่อนเข้า loop ถูกไหมคะ เพื่อที่เมื่อเข้า loop ไปแล้ว เขาจะได้มีค่าเอาไปตรวจสอบเงื่อนไขของ loop นะคะจากนั้นเขาบอกให้รับ guess guess เนี่ยรับกี่ครั้งคะ รับ เขาบอกว่าถ้า guess ไม่เท่ากับ target จริง ก็ให้รับ guess เข้ามาใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆ จนกว่า target จะเท่ากับ guess หรือ guess จะเท่ากับ target นั่นหมายความว่า guess เนี่ยโอกาสรับมากกว่า1ครั้งนะคะ มีโอกาสรับมากกว่า1ครั้ง guess มีโอกาสรับมากกว่า1ครั้ง แล้วครูถามว่าอะไรก็ตามที่ทำมากกว่า1ครั้งเนี่ยนะคะ เป็นคำสั่งของอะไรคะ เป็นคำสั่งของ loop เพราะ loop เป็นตัวที่ทำให้คำสั่งเหล่านั้นมันทำมากกว่า1ครั้ง ทำไปเรื่อยๆ ทำตามจำนวนครั้งที่เราต้องการนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ guess เนี่ยก็รับการรับค่า guess เนี่ยเป็นคำสั่งของ loop โอเค รับค่า guess เป็นคำสั่งของ loop จากนั้นนะคะเขาบอกว่าเมื่อรับค่าเข้ามาแล้วนะคะ เงื่อนไขว่ายังไง เงื่อนไขเขาบอกว่าถ้า guess ไม่เท่ากับ target นะ guess ไม่เท่ากับ target จริง ก็บอกว่าให้วนไปรับ target ไปรับ guess เข้ามาใหม่เรื่อยๆ ถ้า guess ไม่เท่ากับ target จริง ก็ให้วนไปรับ guess มาใหม่เรื่อยๆ จนกว่า guess ที่เราเข้ามานั้นจะมีค่าเท่ากับ target เงื่อนไขควรเป็นอะไรคะ While อะไรคะ guess ไม่เท่ากับ target ถ้า guess ไม่เท่ากับ target จริง ก็ให้นะคะ ก็ให้ไปรับ guess ใหม่ แต่ถ้าไม่จริง ก็บอกว่า ถ้าไม่จริงออกจาก loop ออกจาก loop บอกว่าให้ทำอะไรคะ แสดงข้อความว่า correct แสดงว่า correct เนี่ยทำเมื่อไหร่คะ ทำตอนออกจาก loop แล้ว correct เป็นคำสั่งของ loop หรือเปล่า หรือเป็นคำสั่งของโปรแกรม correct เป็นแค่คำสั่งของโปรแกรมนะคะ ไม่ได้เป็นคำสั่งของ loop เพราะ correct ทำครั้งเดียว หลัง ออกจาก loop correct เนี่ยเป็นคำสั่งที่จะทำเมื่อออกจาก loop แล้ว โจทย์เขาไม่ได้ให้เรารับค่าเข้ามาแล้วตรวจสอบอย่างเดียว โจทย์เขายังบอกอีกว่า แล้วรับทั้งหมดกี่ครั้ง เขายังถามว่าจำนวนครั้งที่รับทั้งหมดอะหรือจำนวนครั้งที่ทายทั้งหมดอะเท่าไหร่ นั่นหมายความว่าทุกครั้งที่ลูปเป็นจริง นอกจากจะรับค่าแล้วนะคะ ต้องทำอะไรด้วย ทุกครั้งที่ลูปเป็นจริง ทุกครั้งที่ลูปทำงาน ต้องทำอะไรอีกคะ ทุกครั้งที่ลูปทำงานก็ต้องนับไปด้วยนะคะ วิธีการนับครูบอกคุณให้ตัวแปรเขาบวก บวก ก็คือทุกครั้งที่ลูปทำงานก็ให้เขาเพิ่มทีละหนึ่งอ่ะรับค่า get เข้ามาหนึ่งค่าก็ให้เพิ่มหนึ่งรอบต่อไปรับมาอีกหนึ่งค่าก็ให้เพิ่มหนึ่งรอบต่อไปรับมาอีกหนึ่งค่าก็ให้เพิ่มหนึ่งนะคะ ก็คือนับเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ นับทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งเมื่อจบรอบเราก็จะรู้แล้วแหละว่าเรานับเท่าไหร่นะคะค่อยๆนำค่าเขานั้นมาแสดงผลนะคะ เมื่อออกจากลูปแล้วนะคะ ก็ให้นำค่าเขามาแสดงผลลัพธ์ด้วย ทีนี้เขาเท่ากับเขาบวกหนึ่งเนี่ย ก่อนหน้าที่นักเรียนจะเขียนคำสั่งว่าให้เขาบวกบวก นักเรียนต้องกำหนดค่าตัวแปรเขาให้เริ่มต้นที่0อย่าลืมนะคะเขากับ sum เนี่ยเหมือนกันเลย เป็นตัวแปรเก็บผลรวมเหมือนกันนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ ต้องมีค่าเริ่มต้นที่0นะคะ ต้องมีค่าเริ่มต้นที่0 เพราะว่าถ้าเริ่มต้นที่ 1 ผลลัพธ์จะไม่ถูกต้อง ถ้าไม่เริ่มต้นเลย มาถึงตรงนี้มันจะไม่รู้ว่าเอาอะไรไปบวกกับ 1นะคะ <coughs> อันนี้เป็นโจทย์ให้นักเรียนลองฝึกทำดูนะคะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าครูจะมาเฉลยโจทย์ข้อนี้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะครูขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย